สวัสดีครับ ผมคุณแจ้นะครับ จาก JaeSecondhand นะครับ นะวันนี้เรามีสินค้ามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็น Z Fold สอง นะครับผม นี่ครับ Z Fold สอง นะฮะ นี่ครับ สินค้ามือสองนะครับ สภาพก็จัดว่าสวยนะครับผม นี่ครับ มีสองสีเลย สีดำนะครับ นี่ครับ แล้วก็สี rose gold นี่นะฮะ นี่นะครับ สินค้ามือสองสภาพกริบๆเลย ตัวนี้นะครับ เปิดตัว หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่ครับ วันนี้ครับ กางได้ด้วยนะครับ อืมวันนี้ครับที่ร้าน JaeSecondhand ครับ ไม่แพงครับผม ราคาเริ่มต้นก็มีตั้งแต่ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ หมื่นแปดพันเก้าร้อย สองหมื่นเก้าร้อย สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นี่ครับ เพื่อนๆจะถามว่าเออราคาทำไมแตกต่างก็อยู่ที่สภาพนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับ เป็นสินค้ามือสองนะครับ สภาพก็มีหลายละอ่าหลายหลายสภาพนะครับ มีสวยไร้รอย สวยมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ สวยจอมีรอย มีรอยแมวอะไรก็มีนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ มือถือจอใหญ่นะครับ พับได้นะครับ มีจอสองจอนะครับ เป็นตัวนี้เลยที่ร้าน JaeSecondhand นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ร้านนะครับ มีรุ่นเก่านะครับ ทุกรุ่นนะครับ สามารถมาแลก turn ได้นะครับ ที่ร้านรับแลกรับ turn นะครับ จะเอา iPhone มา turn ก็ได้นะครับ หรือรุ่นอื่นก็ได้นะครับ turn ได้หมดนี่ฮะมีสองจอ กล้องสวยเลยนะครับ นี่ครับ ดูหนังฟังเพลงสบายนะครับ รับแลก turn ทุกรุ่นด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้าน JaeSecondhand ครับ อัปเดตให้ตลอดนะครับ นี่นะครับ สนใจก็สอบถามกันได้ครับ สวัสดีครับ